เสียงหัวเราะดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศยามค่ำคืนณบ้านของบอลในหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกล จากตัวเมืองเขาเพิ่งพาเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยมาพักผ่อนในวันหยุดยาวบรรยากาศชนบทที่เงียบสงบดูเหมาะแก่การสังสรรค์พวกเขานั่งล้อมวงกันหน้าบ้านมีเหล้าขาวตั้งอยู่ตรงกลางขวดแล้วขวดเหล้าถูกเปิดขึ้น โหนี่ถิ่นมึงเหรือว่าบอลบ้านนอกจากโอ๊ตพูดขึ้นพลางหัวเราะบอลยิ้มคำคำเออดิแต่กูบอกเลยหมู่บ้านกูนี่มีของนะเว้ย ของของดีหรือของหลอนวะต้นเอ่ยขึ้น ของหลอนว่าบอลลดเสียงลงก่อนจะมองไปรอบๆเหมือนสำรวจว่ามีใครได้ยินหรือเปล่า ก่อนที่เขาจะได้เล่าต่อเสียงไอแห้งๆของชายชราก็ดังขึ้นจากข้างบ้านปู่สมคนแก่ในหมู่บ้านเดินเข้ามาพร้อมตาแข็งกร้าว พวกเองจะคุยเรื่องอะไรก็อย่าได้เอ่ยถึงสะพานท้ายหมู่บ้านตอนกลางคืน ทุกคนชะงักหันไปมองชายชราที่สีหน้าดุดัน ปู่หมายถึงอะไรครับบอลถามด้วยความสงสัย ปู่สมถอนหายใจดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว สะพานนั่นมันมีคนอยู่ถ้าใครข้ามไปหลังเที่ยงคืนจะเจอนางยืนรออยู่ นางไหนครับแนนเพื่อนสาวเพียงคนเดียวในกลุ่มถามขึ้นน้ำเสียงเริ่มสั่น ปู่สมขยับเข้ามาใกล้พูดเสียงแผ่วเบาผู้หญิงท้องแก่นางใส่ชุดขาวยืนอยู่ปลายสะพานถ้าเองหันหลังกลับเองจะไม่ได้กลับมาอีกเลย บรรยากาศเงียบกริบลมกลางคืนพัดเอื่อยๆ ทำให้ทุกคนขนลุกขึ้นโดยไม่รู้ตัว แล้วถ้าเราไม่หันหลังกลับล่ะครับบอลถามต่อ ปู่สมส่ายหัวช้าๆนางจะขอให้เองช่วย แล้วเองต้องทำตามไม่งั้นเองจะตาย เวรแล้วโอ๊ตก็ลืนน้ำลายโคตรน่ากลัวเลยว่า แต่แทนที่ทุกคนจะหวาดกลัวพวกเขากลับเริ่มท้าทายกันเอง เอาวะงั้นคืนนี้ไปลองของกันเลยดีไหม ต้นพูดขึ้นพลางยกแก้วเหล้าขึ้นดื่มรวดเดียวหมด บอลมองไปรอบๆเห็นสายตาของทุกคนเต็มไปด้วยความคึกคะนอง ไปดิโอ๊ตเสริมกูไม่เชื่อหรอกว่ามันจะมีจริง ปู่สมถอนหายใจแรงตวาดเสียงดังอย่าได้ไปลองดีนักพวกเองคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าหรือมีคนตายเพราะมันมานักต่อนักแล้ว คำเตือนของปู่สมไม่ได้ทำให้ความกล้าของพวกเขาลดลงมีแต่จะเพิ่มขึ้นบอลยิ้มมุมปากแล้วพูดขึ้น งั้นคืนนี้เราไปลองกัน เสียงรองเท้ากระทบพื้นดินดังแผ่วเบาขณะที่บอลกับเพื่อนอีกห้าคนเดินไปตามทางเปลี่ยวสะพานท้ายหมู่บ้านอยู่ห่างจากตัวบ้านเกือบหนึ่งกิโลเมตร ต้องผ่านป่ารกชัฏ และพื้นที่รกร้างที่ไม่มีใครกล้าย่างกราย หลังพระอาทิตย์ตก แม่งโคตรเงียบเลยว่ะ โอ๊ตพูดพลางมองไปรอบๆ อากาศเย็นลงผิดปกติลมที่เคยพัดเอื่อยๆตอนหัวค่ำกลับหยุดนิ่งราวกับโลกหยุดหายใจไม่มีเสียงแมลงไม่มีเสียงสัตว์กลางคืนมีแค่เสียงรองเท้าของพวกเขา แนนเริ่มลังเลกูว่าเรากลับดีไหม โหยจะกลัวอะไรล่ะมาขนาดนี้แล้วต้นพูดพร้อมตบบ่าแนนเบาๆสะพานไม้เก่าแก่ทอดยาวอยู่ตรงหน้าแสงจันทร์ส่องกระทบกับพื้นน้ำด้านล่างทำให้มันดูเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างใต้ ทุกคนหยุดยืนหน้าสะพานมองกันไปมารอเวลาให้ถึงเที่ยงคืนพอดี เสียงลมหายใจของทุกคนดังชัดเจนขณะพวกเขาก้าวขึ้นไปบนสะพานมันส่งเสียงลั่นเอียดอาดตามแรงกดของเท้า เมื่อเดินไปเกือบถึงกลางสะพานต้นที่อยู่ด้านหน้าสุดชะงักหรี่ตามองไปยังปลายสะพาน เฮ้ยนั่นอะไรอะ ทุกคนหันไปตามสายตาของต้น ร่างของหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ตรงปลายสะพานผมยาวปรกหน้าแขนทั้งสองห้อยแนบลำตัวแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาขนลุกที่สุดคือท้องของเธอป่องผิดปกติ ไม่มีใครขยับไม่มีใครพูดอะไรพวกเขาได้แต่มองเธอราวกับต้องมนต์ ช่วยฉันด้วย เสียงเย็นเยียบกระซิบลอดออกจากริมฝีปากของหญิงคนนั้น แม่งของจริงว่ะโอ๊ตกระซิบเบาๆแต่แทนที่จะกลัวต้นกลับหัวเราะเสียงแห้งๆมึงจะมาไม้ไหนวะเนี่ยนี่คือขอให้ช่วยเหรอฮ่าฮ่า หญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆเผยให้เห็นใบหน้าซีดเผือดและที่น่ากลัวกว่านั้น ตาของเธอเป็นโพรงลึก เหี้ยแล้วแนนเบิกตากว้าง จู่ๆต้นก็สะดุ้งเฮือกมือจับขาตัวเองแน่นเฮ้ยใครจับขากูวะ เสียงดังตับ ร่างของต้นถูกกระชากลงไปในแม่น้ำด้านล่างรวดเร็วและรุนแรงจนไม่มีใครทันตั้งตัว ต้นบอลตะโกนก้อง พวกเขาวิ่งไปที่ขอบสะพานมองลงไปในน้ำแต่มันเงียบสนิทราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้นหายไปแล้ว ต้น เสียงตะโกนของบอลดังก้องสะพานเขาและเพื่อนคนอื่นๆกวาดตามองผิวน้ำแต่ไม่มีแม้แต่คลื่น หรือฟองอากาศที่บ่งบอกว่าต้นยังอยู่ใต้น้ำโอ๊ตก้าวถอยหลังหน้าซีดเผือดแม่ง มึงเห็นเหมือนกูไหมมันมีมือคว้าต้นลงไป กิฟเริ่มร้องไห้ เราต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ บอลดึงแขนเธอ ไปกันเถอะ พวกเขารีบหันหลังกลับแต่ทันทีที่ก้าวไปเพียงไม่กี่ก้าว สะพานทอดยาวออกไปไม่สิ้นสุด เฮียเมื่อกี้มันไม่ได้ยาวขนาดนี้ แนนพูดเสียงสั่นน้ำตาคลอ พวกเขาวิ่งต่อไปแต่ไม่ว่าจะวิ่งแค่ไหนปลายสะพานก็อยู่ไกลออกไปเรื่อยๆเหมือนพวกเขาวิ่งอยู่กับที่ เสียงร้องไห้แผ่วเบาดังมาจากข้างหลัง พวกเขาหันไปมอง หญิงท้องแก่ในชุดขาวยังคงยืนอยู่ที่เดิมแต่ตอนนี้เธอไม่ได้แค่ยืนเฉยๆ เธอกำลังคลานมาตามพื้นสะพานช้าๆ ตัวบิดเบี้ยวแขนขาผิดรูปดวงตากลวงโบเมื่อสนิท โอ๊ตหันไปทางแม่น้ำ กูไม่อยู่แล้ว เขากระโจนลงไปในน้ำทันที ตูมมม เงียบ ไม่มีเสียงดิ้นรนไม่มีเสียงเรียกขอความช่วยเหลือ เพียงไม่กี่วินาทีต่อมาผิวน้ำกลับมาเงียบสนิทโอ๊ตหายไปอีกคน กิฟกรีดร้อง เราจะทำยังไงดี แนนล้มลงกับพื้นตัวสั่นระริก เราไม่ควรมาที่นี่ กูบอกแล้ว บอลพยายามตั้งสติเขาหันไปมองหญิง ท้องแก่เธอหยุดคลาน และตอนนี้เธอเงยหน้าขึ้นมองตรงมาที่พวกเขา เสียงครืดคราดดังขึ้นจากร่างของเธอเหมือนเสียงอะไรบางอย่างกำลังดิ้นอยู่ในท้องของเธอ เธอเอื้อมมือไปทางแนนแล้วพูดเสียงเย็นชา เอาคืนมา ทันใดนั้นท้องของแนนก็ป่องขึ้นอย่างผิดปกติ ไม่ ไม่ มันไม่ใช่ของกูแนนร้องลั่นขณะที่ท้องของเธอเริ่มขยับ เหมือนมีอะไรบางอย่างดิ้นอยู่ข้างใน กึกกึกฉีก เสียงเนื้อฉีกขาดดังสนั่น ร่างของแนนกระตุกอย่างรุนแรงก่อนที่ท้องของเธอจะระเบิดออก เลือดพุ่งกระจายเศษอวัยวะไหลทะลักออกมาพร้อมกับเสียงร้องที่แหลมสูง บอลและกิฟมองภาพนั้นด้วยความสยองสุดขีดขณะที่ร่างของแนนค่อยๆหยุดกระตุกก่อนจะล้มลงแน่นิ่ง เลือดนองเต็มพื้นสะพาน ตอนนี้เหลือแค่บอลกับกิฟ หญิงท้องแก่ยังคงยืนอยู่ที่เดิมดวงตากลวงโบของเธอจับจ้องมาที่พวกเขาพร้อมกับเสียงกระซิบที่เย็นเยือก ลูกของฉันอยู่ในท้องของเธอ เธอชี้นิ้วไปที่กิฟ บอลช่วยกูด้วยกิฟร้องไห้สะอื้นร่างของเธอสั่นเทา บอลมองเธอด้วยความสับสนและหวาดกลัวท้องของกิฟเริ่มป่องขึ้นอย่างผิดธรรมชาติผิวหนังของเธอบิดเบี้ยวเหมือนมีบางอย่างดิ้นอยู่ข้างใน ลูกของฉันเอาคืนมา เสียงเย็นเยือกของหญิงท้องแก่ดังก้องสะพานเธอก้าวเข้ามาใกล้ทุกที ไม่ฉันไม่ได้เอาลูกเธอไปกิฟกรีดร้องขณะที่ร่างของเธอกระตุกอย่างรุนแรง บอลพยายามดึงตัวเธอออกห่างจากหญิงปริศนาแต่ยิ่งเขาดึงกิฟก็ยิ่งร้องเจ็บปวดราวกับบางสิ่งกำลังฉีกเธอออกจากข้างใน บอลฆ่ากูเถิดก่อนที่มันจะออกมา กิฟพูดเสียงสั่นน้ำตาไหลอาบหน้า บอลส่ายหัว ไม่ เราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ แต่ไม่มีทางไหนเลยที่พวกเขาจะหนีได้สะพานทอดยาวออกไปเรื่อยๆและหญิงท้องแก่ก็กำลังก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆบอลกำมีดพกที่เขาพกติดตัวมาแน่น มือของเขาสั่น กิฟจับมือเขาแน่นได้โปรดก่อนที่มันจะ เสียงกรีดร้องของกิฟดังขึ้นพร้อมเสียงฉีกขาดของเนื้อหนัง ท้องของเธอแตกออกเลือดกระจายเต็มสะพานร่างของเธอทรุดลงกับพื้น หญิงท้องแก่หยุดเดินดวงตาว่างเปล่าของเธอจ้องมองบอลก่อนจะเอ่ยขึ้นแผ่วเบา ขอบใจนะ แล้วเธอก็หายไปพร้อมกับเสียงลมหายใจสุดท้ายของกิฟ บอลยืนนิ่งอยู่กลางสะพานสองมือของเขาเปื้อนเลือดของกิฟศพของเธอนอนแน่นิ่งกลางสะพานท้องของเธอฉีกขาด เป็นโพรงลำไส้ไหลทะลักออกมาเหมือนภาพฝันร้าย ร่างของหญิงท้องแก่หายไปแล้ว แต่ความเงียบที่ปกคลุมสะพานกลับน่ากลัวกว่าตอนที่เธอยังอยู่ บอลหันมองไปรอบตัวเขาอยู่คนเดียวเพื่อนทุกคนตายหมดแล้ว หัวใจของเขาเต้นระรัวความหวาดกลัวคืบคลานเข้ามาทุกอย่างมันผิดพลาดไปหมดพวกเขาไม่น่ามาท้าทายสิ่งที่ไม่ควรยุ่งเกี่ยวตั้งแต่แรก ลมเย็นยะเยือกพัดผ่านสะพานเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบตัวเขา บอล ช่วยฉันด้วย เจ็บเหลือเกิน เสียงของต้นโอ๊ตแนนกิฟดังแว่วอยู่ในความมืดบอลหันขวับไปมองรอบตัวแต่ไม่เห็นใคร เขากำลังจะเป็นบ้า บอลหลับตาแน่นสูดหายใจลึกพยายามควบคุมตัวเองแต่ทันใดนั้น กลับไม่ได้แล้ว เสียงแหบพร่าดังขึ้นข้างหูเขา บอลเบิกตากว้างหันกลับไปมองและพบกับสิ่งที่ทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น กิฟ เธอยืนอยู่ตรงหน้าเขาทั้งที่ร่างของเธอยังนอนตายอยู่บนสะพาน ใบหน้าของเธอซีดเผือดตากลวงโบเหมือนถูกควักออกริมฝีปากเสยยิ้มกว้างจนผิดรูป อยู่ด้วยกันเถอะ มือของเธอเย็นเฉียบจับเข้าที่ข้อมือของบอลแน่น บอลสะบัดสุดแรงไม่ ร่างของกิฟหายวับไปแต่เสียงกระซิบยังดังอยู่รอบตัว เขาหายใจหอบหนักพยายามตั้งสติเขาต้องออกไปจากที่นี่ต้องรอด บอลหันไปมองปลายสะพานอีกครั้งคราวนี้มันกลับมาเป็นปกติปลายทางอยู่ห่างออกไปแค่ไม่กี่เมตร เขาไม่รอช้ารีบวิ่งสุดแรงไปที่ปลายสะพาน แต่ยิ่งวิ่งเสียงฝีเท้าของใครบางคนก็ดังขึ้นข้างหลัง ตึกตึกตึก ใครบางคนกำลังไล่ตามเขา บอลไม่กล้าหันกลับไปมองเขาเคยได้ยินคำเตือนมาแล้ว ห้ามหันหลังกลับเด็ดขาด หัวใจของเขาเต้นรัวเหมือนกลองศึกเท้าของเขากระแทกลงบนพื้นสะพานอย่างรุนแรงเขาวิ่งไปจนเกือบถึงปลายสะพานอีกแค่ไม่กี่ก้าว แต่แล้ว มือเย็นเฉียบคว้าคอเสื้อของเขาจากด้านหลัง แรงกระชากมหาศาลดึงเขาล้มลง กลับมา บอลพยายามตะเกียกตะกายแต่แรงของมันมหาศาลเกินไปเขาถูกลากถอยหลังไปเรื่อยๆกลับไปสู่กลางสะพาน เสียงกรีดร้องดังก้องสะพาน รุ่งเช้า ชาวบ้านพบบอลนั่งนิ่งอยู่บนสะพานเสื้อผ้าเปื้อนเลือดตาขาวโพลนร่างของเขาสั่นระริกเหมือนคนไร้วิญญาณ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไม่มีใครข้ามสะพานหลังเที่ยงคืนอีกเลย หลังจากคืนนั้นบอลไม่เคยกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเลย เขาถูกพบในสภาพหวาดผวาตาลอยไร้สติไม่สามารถพูดหรือเล่าอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ราวกับจิตวิญญาณของเขาถูกบางสิ่งบางอย่างพรากไปแล้ว ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณหญิงท้องแก่นสะพานคือดวงวิญญาณของหญิงสาวที่เคยถูกทรมานและสังหารอย่างโหดเหี้ยมเมื่อหลายสิบปีก่อนว่ากันว่าเธอถูกคนรักหลอกลวง และฆ่าทิ้งในขณะที่กำลังตั้งครรภ์ลูกของเธอไม่เคยได้ลืมตาดูโลกวิญญาณของเธอจึงยังคงวงเวียนอยู่ที่สะพานแห่งนั้น ตามหาลูกที่เธอไม่มีวันได้พบ ไม่มีใครกล้าถามบอลว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาในคืนนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเขารอดมาได้อย่างไร แต่มีข่าวลือว่าทุกคืนหลังเที่ยงคืน จะมีเสียงฝีเท้าดังบนสะพานทั้งที่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เสียงของคนที่ไม่มีวันจากไป